ค่าแอดแพง ยิงแอดไม่โดนกลุ่มเป้าหมาย ไม่เข้าใจวิธีการทำงานของ Facebook ถ้าคุณยังยิงแอดแบบเดิมๆอยู่แล้วก็เตรียมตัวรอวันเจ๊งได้เลยครับ ในยุคนี้ใครๆก็อยากเข้ามาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์กันทั้งนั้น และแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็จะพบกับปัญหาที่คล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าแอดแพงจนกินต้นทุน กำไรหลังหักค่าแอดเหลือน้อยจนไม่คุ้มเหนื่อย คนเห็นแอดมากมาย แต่ยอดขายกลับไม่เพิ่มขึ้น ยิงแอดไปแล้ว แต่ดันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าที่ต้องการ ไม่สามารถทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำได้ ลูกค้าทักแชทมา แต่ปิดการขายไม่ค่อยได้ รู้ไหมครับ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงต้องเจอกับปัญหาแบบนี้ อย่างแรก เพราะพวกเขาคิดและทำเหมือนๆกันไปหมด คือเปิดเพจ ยิงแอด และภาวนาว่า Facebook จะหาลูกค้าที่ใช่มาให้ ดีขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะตั้งค่า Interest จำกัดช่วงอายุ Location เพศ ซึ่งต้องบอกตามตรงครับว่ามันไม่พอ และสิ่งที่ไม่พอก็คือ อย่างที่ 2 พวกเขาไม่เข้าใจว่า Facebook จะหาลูกค้าให้เขาได้มากขึ้น ได้แม่นขึ้น เป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช่ ถ้าพวกเขามอบสิ่งที่เรียกว่า Data ให้กับ Facebook อย่างถูกต้องและเพียงพอ เพราะยุคนี้คนที่เป็นพระเจ้าไม่ใช่ลูกค้าอีกต่อไป แต่คือ Data นั่นเอง และในแต่ละวันที่เราต้องใช้งาน Facebook ดูคลิปต่างๆ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ โพสต์ที่เราสนใจ Facebook เขาจะมี AI ที่คอยเก็บ Data ให้เราไว้อยู่แล้ว หน้าที่ของพวกเราก็คือ ดึง Data เหล่านั้นออกมาใช้ให้เป็น ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Sales Funnel and Tracking System เครื่องมือชิ้นนี้จะมีลักษณะเป็นกรวยกรอง ด้านบนสุดคือคนที่เพิ่งเริ่มสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณ ถัดลงมาคือคนที่กำลังพิจารณาข้อมูล เกิดความลังเลว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี และล่างสุดคือคนที่ตัดสินใจซื้อและกลายเป็นลูกค้าของคุณเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในแต่ละขั้นเราจะดึง Data มาใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน อย่างเช่น คนในชั้นบนสุด เราต้องยิงแอดเพื่อให้เขาเริ่มรู้จักแบรนด์ของคุณ แต่กลุ่มคนในขั้นที่ 2 เขามีความลังเล เราจึงต้องยิงแอดที่มีโปรโมชั่น เพื่อกระตุ้นให้เขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ส่วนคนกลุ่มล่างสุด เราสามารถที่จะยิงแอดเพื่อปิดการขายให้เขาซื้อซ้ำได้ แถมเรายังสามารถใช้ข้อมูลของคนกลุ่มนี้ เพื่อขยายฐานลูกค้าหน้าใหม่ ให้เข้ามาเป็นลูกค้าของธุรกิจเราเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะคนที่ซื้อสินค้าเราไปแล้ว พฤติกรรมของเขาบนโลกออนไลน์ จะช่วยให้ Facebook ค้นหาลูกค้าที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน และพาคนเหล่านั้นมาซื้อสินค้าเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง และนี่เป็นเพียงเนื้อหาแค่ 1% ของโปรแกรมสัมมนา FastBiz กลยุทธ์สร้างธุรกิจพิชิตยอดขายใน 48 ชั่วโมง ที่จะรวบรวมจิ๊กซอว์ความรู้ที่จำเป็นต่อการสร้างและขยายธุรกิจให้เติบโตแบบยั่งยืน ไว้ให้ครบจบในที่เดียว สิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากการเข้าร่วมโปรแกรม FastBiz ก็คือ เข้าใจแก่นธุรกิจตัวเองผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Business Backbone เข้าใจระบบนิเวศของโลกออนไลน์ กลยุทธ์ธุรกิจแบบตามหลอกหลอนลูกค้าด้วย Data เทคนิคเจาะกลุ่มเป้าหมายแบบตรงใจ วิธีเพิ่มยอดขายและลดต้นทุนการตลาดในคราวเดียวกัน วิธีขยายฐานลูกค้าและรักษาฐานลูกค้าด้วย Data ขโมยส่วนแบ่งก้อนเค้กจากคู่แข่งโดยใช้ต้นทุนที่น้อยกว่า เทคนิคเขียนคอนเทนต์ด้วยคีย์เวิร์ดที่ใช่เพื่อมัดใจลูกค้า พวกเรา Mazter Club พร้อมสนับสนุนให้ธุรกิจของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างยั่งยืน แล้วพบกันในโปรแกรม FastBiz นะครับ